สวัสดีค่ะ นักเรียนป.3 นะคะ พบกับครูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนใน Lesson 10 นะคะ บทที่ 10 เรื่อง Mrs. Wood's Umbrella นะคะ ก็เป็นเรื่องของคุณนายเป็นเรื่องของร่มของคุณนายวูดนะคะนักเรียนมาดูกิจกรรมนำสู่การเรียนนะคะ เขาบอกว่า จากภาพถ้าถามว่าแมวเหล่านี้เป็นแมวของพวกเขาหรือนะคะ นักเรียนให้ลองดูว่าประโยคไหนที่มันถูกต้องนะคะอันแรกเนี่ยมันถามว่า where is their cat นะคะ อันนี้เขาถามว่า where ก็คือที่ไหน แมวของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ส่วนนี้ are these their cats อันนี้มันก็จะแปลว่าแมวเหล่านี้เป็นของพวกเขาใช่หรือไม่ ฉะนั้นอันนี้ตอบ 2 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาเขียนประโยค yes หรือ no ด้วยนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นประโยค yes they are นะคะ หรือ no they aren't เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้านี้นะคะจะเป็น Mrs. Wood มานะคะ เรื่องราวของ Mrs. Wood ก็คือเรื่องวุ่นๆของคุณนายวูดกับล่มนะคะนักเรียนมาดูอันนี้เขาบอกว่า Oh, where's my umbrella อันนี้ Mrs. Wood เขาก็บอกว่าร่มของฉันอยู่ไหนนะคะ I want my umbrella ฉันต้องการร่มของฉันทีนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนคนรับฝากของนะคะ เขาก็บอกว่า Are these your umbrella พวกนี้ใช่ร่มของคุณไหมนะคะ มิสซิส วูดเขาก็บอกว่า No they aren't ไม่ใช่ อันนี้พวกนี้ไม่ใช่ร่มของฉันนะคะ ทีนี้คนฝากของเขาก็ถามอีกว่า What's it like ก็คือเขาถามว่าลักษณะร่มของ Mrs. Wood เนี่ยมันเป็นยังไง มิสซิส วูดเขาก็เลยบอกว่า it's white มันมีสีขาวนะคะ There are many red dots มันมีสีขาวแล้วมันก็มีจุดสีแดงเยอะๆนะคะหน้าต่อไป ทีนี้ คนรับฝากของเขาก็บอกอีกว่า Are those your umbrellas? เขาก็ชี้ไปอีก Mrs. Wood เขาก็บอกว่า No, they aren't. My umbrella is small. A ribbon is red. Mrs. Wood เขาก็บอกว่า ไม่ใช่ พวกนั้นไม่ใช่ ร่มของฉันเนี่ยมันอันเล็กนะคะ แล้วก็มีโบสีแดง ก็คือโบสีแดงที่ติดอยู่ที่ด้ามนะคะทีนี้คนเก็บของเขาก็หาเจอแล้วเขาบอกว่า Here's your umbrella with red dots and the red ribbon. นี่เขาก็บอก detail รายละเอียดมาเต็มนะคะ บอกว่านี่ร่มของคุณนะคะ มีจุดสีแดงหลายจุดแล้วก็มีโบสีแดงติดอยู่ด้วย Mrs. Wood เขาก็บอกว่า thank you นะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น numbers นะคะ จะเป็นเลข 21 ถึง 29 นะคะ 21 21 22 22 23 23 24 24 25 25 26 26 27 27 28 28 แล้วก็ 29 29 นะคะ อันนี้นะคะให้ฝึกพูด ก็คือเป็นรูปประโยคนะคะ ถามเกี่ยวกับนี่ใช่ของของคุณไหมนะคะ ถ้าใช่เราก็ตอบ yes, they are ถ้าไม่ใช่เราตอบ no, they aren't นะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะ เขาถามว่า Are these your guitars? ส่วนแซมเขาบอกว่า yes, they are อันนี้เขาถามว่ากีตาร์พวกนี้ของคุณใช่ไหมนะคะ แซมก็บอกใช่ ส่วนอันนี้นะคะ เขาบอก Are those your taxis? เขาบอกว่าพวกนั้นเนี่ยใช่รถแท็กซี่ของคุณหรือเปล่านะคะลิซ่าก็บอก no, they aren't ไม่ มันไม่ใช่ของฉันนะคะ อันนี้เขาก็มีคำศัพท์ให้นักเรียนใช้คำศัพท์นี้ไปฝึกพูด ก็มีคำว่า buttons ก็ขวดนะคะ ladders บันได yo-yos ลูกดิ่งนะคะ blouse ก็เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ ต่อไปนี้ windows หน้าต่าง maps แผนที่ tomatoes มะเขือเทศนะคะ ครูขอเปิดหน้าต่อไป หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ แต่เดี๋ยวครูจะขอผ่านนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเขาบอกว่า ดูภาพแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เขาจะมีภาพให้ถูกก็คือ ให้เราเขียนประโยคเป็น yes they are ถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่ เราก็ต้อง ตอบปฏิเสธเป็น no they aren't นะคะ อันแรกยกตัวอย่างมา อันนี้คือจิงโจ้ 3 ตัวนะคะ เขาถามว่า are these your kangaroos แล้วบอกว่าพวกนี้คือ จิงโจ้พวกนี้คือของคุณใช่ไหมนะคะ อันนี้ถูกก็คือตอบใช่ yes they are ถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ เราก็ไม่ต้องไปเขียน no นะคะ แต่ว่าถ้าไหนที่มัน no เราก็ไม่ต้องไปเขียน yes ต่อมาข้อ2นะคะ อันนี้ ถามว่า are เราเขียนไปก่อน are these your horse ก็คือเขาถามว่าม้าพวกนี้เป็นของคุณใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่คะ กากบาทแปลว่าไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องตอบว่า no they aren't ต่อมานะคะ ข้อ3 ข้อ3ก็ถามเหมือนเดิม Are these your ducks เป็ดพวกนี้เป็นของคุณใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ กากบาท เราก็ต้องตอบ no they aren't ต่อไปอันนี้ ถามจิราฟนะคะ ใช้คำถามเหมือนเดิม Are these your giraffes ยีราฟพวกนี้เป็นของคุณใช่ไหม ติ๊กถูกใช่ เราไปตอบตรงนี้นะคะ Yes yes they are ต่อมานะคะ อันนี้เป็น จระเข้ นะคะ เป็นจระเข้แต่ว่าคำถามมันไม่ใช่ เดี๋ยวเราเขียนคำถามไปก่อน Are these Are these your shark? เขาถามว่า ฉลามตัวเนี้ย ฉลามพวกเนี้ยใช่ของคุณไหมนะคะ มันคือฉลามไหมเนี่ย ไม่ใช่นะคะ มันคือจระเข้ ฉะนั้นเราก็ต้อง no they aren't เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้าต่อไป อันนี้เขาบอกว่า ดูภาพแล้วเขียนประโยคคำถามและคำตอบให้ถูกต้อง อันนี้เราต้องเขียนทั้งคำถามแล้วก็คำตอบเลยนะคะ นักเรียนดูข้อ1 อันนี้เขาบอกว่า เป็นรูปรถใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรูปรถบัสนะคะ ก็มี2คัน นี่เขาถามว่า Are those your bus? ก็คือ อันนี้เขาบอกรถบัสเนี่ยของคุณใช่ไหม นี่ถูกก็บอก yes they are ต่อมาข้อ2เนี่ยเป็นรถจักรยานนะคะ เดี๋ยวเขียนตามครูเลย ครูก็ถามเป็น เมื่อหน้าที่แล้วเราเป็น are these นี้เป็น are those นะคะ are those your มันเป็นปฏิเสธใช่ไหม ครูจะไป bicycle ไม่ได้เนาะ ครูก็ต้องเป็น motorcycle มันปฏิเสธ มันไม่ใช่ เป็นจักรยานก็ต้องเป็น no they are ต่อมานะคะ ข้อ3 ข้อ3เนี่ยเป็นประโยคที่ถูกต้อง ต้องใช้เป็น yes นะคะ เราก็จะถามว่า are those your boats? อันนี้ก็ตอบว่า yes they are ต่อมานะคะ อันนี้มันเป็นรูปเฮลิคอปเตอร์เนาะ แต่ว่ามันต้องตอบปฏิเสธนะ มันไม่ใช่ ฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องถามเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็จะถามว่า are those your plane?
Planes อันนี้ครูจะถามว่า เครื่องบินพวกนั้นใช่ของคุณใช่ไหมนะคะนี่ก็ตอบปฏิเสธไป No they are ต่อมาค่ะเป็นแท็กซี่แท็กซี่เป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ ใช้ are those your taxis ตอบ yes they are เสร็จแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นให้ทำประโยคถามตอบแล้วก็วาดภาพลงในสมุด แต่ว่าเดี๋ยวให้ทำในนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววาดภาพลงในนี้ เดี๋ยวเอาง่ายๆนะครูจะเป็น Are these your apple apples? Yes they are. ครูก็จะวาดรูปแอปเปิล3ลูก3ลูกนะคะ3ลูก อันนี้เป็นปฏิเสธ ปฏิเสธก็รูปอย่างหนึ่งนะคะ คำถามอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม อันนี้เขาจะเป็น are those ก็จะเป็น are those your books นี่ก็ตอบ no they are แล้วครูก็จะวาดเป็นดินสอละกัน นี่นะคะ ถ้านักเรียนจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนครูนะคะ แล้วก็ลองไปฝึกเขียนประโยคเอาเนาะ ต่อไป หน้านี้นะคะเป็นโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับตัวเลขนะคะ นี้ง่ายมาก อ่านเรียนมาดู เดี๋ยวข้อ1เลย ไล่เป็นอย่างนี้เลยนะ 23 23 โยงค่ะ 23 25 25 20 20 ลากขึ้นนะ 28 28 22 22น้องครูย้อนขึ้นนะ 21 21 26 26 27 27 24 24 29 29เรียบร้อยค่ะ ครบ ง่ายๆมาก โยงเส้นนะคะ เดี๋ยวครูเปิดหน้าต่อไป อันนี้นะคะ ให้กากบาทนะคะมาดูบทสนทนาที่ใช้ข้างล่างนี้ตอบข้อ 1 ข้อถึง 2 นะคะอันนี้นะคะ ภาพเขาชี้ระยะไกลนะคะ ไปที่กลุ่มนกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องใช้เป็น what are those นะคะ ข้อ A ถ้า these จะระยะใกล้นะคะ ต่อมา there are birds นะคะ เป็นนกนะข้อ 3 What number is it ก็คือดาวทั้งหมดมีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูจะนับไปทีละ 2 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 20 นะคะ 22 มีดาวทั้งหมด 22 ดวงนะคะ ก็ต้องตอบว่า it's 22 stars ต้องมี s ด้วยนะคะ ต่อไปเขาบอกใช้บทสนทนาข้างล่างนี้ตอบข้อ 4 ถึง 6 นี้เขาบอกว่า John sister นะคะ เป็นน้องของจอห์น น้องสาวของจอห์น ข้อนี้เขาถามว่า who ผู้หญิงก็ต้องเป็น she นะคะ who she อันนี้ก็ตอบว่าอะไรคะ she is John's sister ตอบข้อ D dog ต่อไป that's her bicycle นั่นคือรถจักรยานของเธอนะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์ง่ายๆ ข้อ 7 ก็เป็น scissors กรรไกร ข้อ 8 ก็เป็นเทป ข้อ C ข้อ 9 เป็นรูปทรง diamond ข้อ A ต่อไปข้อ 10 นะคะ เป็น heart รูปหัวใจ ต่อมา อันนี้นะคะ มันก็เป็นแบบว่าบทสรุปทั้ง3บทเลยนะคะ ซึ่งครูขอเอามารวมไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีแค่นิดเดียวเดี๋ยวไม่กี่หน้าเดี๋ยวครูขอเสริมไปเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว อันนี้เขาบอกว่าให้ติดรูปเพื่อนแล้วก็เขียนทักทายฝึกพูดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยครูจะวาดนักเรียนก็วาดรูปหน้าไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีรูปเพื่อนเนี่ย นี่ วาดรูปหน้าไปเลย ส่วนผู้หญิงก็หรือใครมีรูปก็จะติดรูปไว้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ hello how are you กูจะเอาแบบประโยคง่ายๆเลยนะ อันนี้เขาตอบ fine thank you อันนี้คือประโยคง่ายๆเลยนักเรียน เสร็จแล้ว เปิดไปหน้าที่ 75 นะคะ หน้า 75 เขาบอกว่าดูภาพแล้วก็แต่งประโยคคำถามนะคะ อันนี้เขาถาม how many ชุดกระโปรงก็คือ dress นะคะ dress เติม es dress do you have เดี๋ยวเขียนคำว่า dress ก่อน R E double S E S ต่อไป I have มีตัวคะ 3 ก็ต้องเป็น three dress ต่อมาข้อ 2 นะคะ how many หมวกแก๊ปนะคะ caps do you have นะคะ นี่ก็ตอบว่า I have 15 caps ครูนับไปแล้วนะคะ มี 15 มีหมวกแก๊ป 15 อัน I have 15 caps ต่อไปข้อ 3 นะคะ how many bags do you have กระเป๋านะคะ bags do you have I have มีกระเป๋า 8 อันนะคะ 8 อัน 8 bags ต่อไป how many balloons do you have มี s นะคะ I have ครูนับแล้วเป็น 20 ก็คือ 20 20 balloons ต่อมานะคะ How many candies do you have? I have 12 12 นะคะ 12 candy อ่ะ เรียบร้อยนะคะ หน้าต่อไป อันนี้เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขหรือคำศัพท์ลงในช่องว่างและฝึกพูดนะคะ อันนี้ก็ถ้าตรงไหนมีคำศัพท์เราก็เขียนตัวเลข ถ้าไหนมีตัวเลขเราเขียนคำศัพท์ อันแรกนักเรียน two อันนี้ five อันนี้ 12 ก็คือ 12 ต่อไป 10 10 15 ก็ 15 ต่อไป seven 7 นะคะ 24 24 24 ต่อไป 27 ก็เป็น 27 27 ต่อไป 21 21 นะคะ เลข 2 กับเลข 1 19 19 13 ก็คือ 13 ต่อไป 16 16 นะคะ 11 11 23 23 และก็ 18 18 18 ต่อมานะคะ ข้อดีเขาบอกว่า กากบาททับภาพที่มีความหมายตรงกับคำศัพท์ โอ้ยนี่ง่ายนะเรียน อันแรกนะคะ hat หมวกนะคะ เป็นหมวกปีกกว้างนะ แบบไม่ใช่หมวกแก๊ป ต่อไป broom ไม้กวาด ต่อไป bag กระเป๋า แท็กซี่ ไป scissors กรรไกร เสร็จแล้วนักเรียนเปิด หน้าที่ 77 นะคะ หน้าที่ 77 กากบาท อันนี้เขาบอกว่า ให้ดูภาพแล้วก็ตอบคำถาม 1 ถึง 10 ข้อ 1 นะคะ ก็ต้องเป็น is a mat ข้อ C ข้อ 2 เป็นรูปวิกผมปลอมก็ต้องเป็น is a wig ต่อไปข้อ 3 รูปเครื่องบินเจ็ตนะคะ ต้องเป็นข้อ D dog is a jet ต่อไปข้อ 4 เป็นรูปจุดก็เป็น dot นะคะ ตอบข้อ B dot ต่อไปข้อ 5 รูปที่ปักเข็มหมุดนะคะ ก็คือข้อ A is string ที่ปักเข็มหมุด ต่อไปข้อ 6 เป็นรูปจิ๊กซอว์ข้อ B นะคะ is a jigsaw ข้อ 7 เป็นรูปทรงหัวใจ is a heart ข้อ 8 เป็นรูปทรงไข่ก็คือ is oval ข้อ 9 เป็นรูปสามเหลี่ยมก็เป็น is a triangle ส่วนข้อ 10 เป็นวงกลมนะคะ คือ is a circle ต่อมาเขาบอกว่าใช้บทสนทนาด้านข้างล่างนี้นะคะ ตอบข้อ 11 ถึง 12 อันนี้เขาบอกว่า Hello Ginger แล้วก็ต้องถามว่า How are you ตอบข้อ B นะคะ How are you นี่เขาบอกว่า fine thanks แล้วก็ อันนี้แซมเขาบอก my name Sam เขาบอกชื่อแซมก็ต้องถามชื่อใช่ไหมจินเจอต้องถามชื่อก็ต้องเป็นคำถามที่ว่า What's your name นะคะ ข้อ D dog ต่อไปนี่เขาบอกใช้บทสนทนาตอบข้อ 13 14 แจ็คบอก who she ทอมบอก she's Lisa's grandmother เขาบอกเธอเป็นหลาน เอ้ย เป็นไม่ใช่หลาน เป็นย่านะคะของลิซ่า อันนี้ she in Thailand นะคะ Thailand แล้วก็ she's Thai ก็คือย่าของลิซ่ามาอยู่ที่ Thailand นะคะ เป็นคนไทย ต่อมาข้อ 15 Are you a student? ทอมก็บอกว่าอะไร ต้องปฏิเสธใช่ไหม เพราะทอมบอกว่า I'm a teacher ก็คือ no I am not นะคะ ข้อ 16 ลิซ่าเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ แอนบอกว่า he's Jack's brother That's his football ก็ต้องถามว่า คนนั้นเขาคือใครใช่ไหม ก็ต้องเป็น who's he นะคะ ต่อมาเขาบอกว่าดูภาพแล้วก็ ตอบคำถาม 17 ถึง 18 อันนี้เขาบอกว่า มีรูปม้าลายนะคะ ซึ่งไม่ใช่ม้าแต่เป็นซีบรา แซมเขาต้องถามว่า This isn't a horse นะคะ นี่มันไม่ใช่ม้า แล้วข้อ 18 ก็ต้องตอบว่า is a zebra ต่อไปข้อที่ 19 20 นะ แจ็คเขาถามว่าอะไรไม่รู้ ทอมบอกว่า they are bees เขาต้องถามว่า what are these นี่เขาบอก they are bees แจ็คก็เลยบอกว่า are these your bees นี่ใช่ผึ้งของพวกคุณใช่ไหม ก็ต้องตอบว่า yes they are นะคะ เรียบร้อยแล้วโห เกือบครึ่งชั่วโมงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวครูไปก่อนจะครึ่งชั่วโมงแล้ว บ๊ายบาย